คลิปนี้นะครับก็จะเป็นการพูดถึงดาวมฤตยูสำหรับหลายๆบุคคลที่ไม่ทราบเวลาเกิดของตัวเองนะ อย่างคลิปอันก่อนนะครับคือเหมาะสำหรับกลุ่มบุคคลที่ทราบเวลาเกิดของตัวเองชัดเจนบางบุคคลนะเรียนโหราศาสตร์มาหรือรู้เรื่องนะครับการผูกดาวดูดาวมาในระดับหนึ่งแล้วนะครับ คลิปนี้ก็เลยเป็นการ เอามาให้ประโยชน์สำหรับบุคคลที่ อยากจะรู้นะภาพรวมของการย้ายดาวมฤตยูเป็นอย่างไรแบบง่ายๆนะครับ สนใจผูกลัคนาดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ID มาที่ a.yor8 กันได้ครับ ขออนุญาตยกโอวาทธรรมของหลวงปู่แหวนสุจินโนครับ ทำตัวให้เหมือนทองคำวางอยู่เฉยๆใครจะด่าใครจะว่าก็ให้เฉยเหมือนกับก้อนทองคำนี้
ดาวมฤตยูในปี 2565 ของชาวราศีตุลจะเดินใน2ช่องนะนั่นก็คืออย่างปัจจุบันเนี่ยก็คือเดินในช่องของภพปัตตนิ เดี๋ยวพอเข้าสู่วันที่7กรกฎาคมเรื่อยไปจนถึง1ธันวาคมดาวมฤตยูจะเดินในช่องของมรณะนะแล้วพอจากหลังจากนั้นน่ะนะดาวมฤตยูก็จะโคจรกลับเข้ามาอยู่ในภพปัตตนินะครับของชาวราศีตุลอีกครั้งหนึ่งซึ่งในขณะที่ดาวมฤตยูเนี่ยนะโคจรออกจากดวงชะตานะนั่นก็คือ7กรกฎาคมจนถึงวันที่1ธันวาคมชีวิตเราจะโล่งนะชีวิตเราจะมีความสุขมีหลายๆเรื่องนะครับดีๆเกิดขึ้นในดวงชะตาเพราะในช่วงที่จังหวะเขาเดินออกไปเนี่ยดาวอื่นๆนะของดวงชะตาก็ค่อนข้างที่จะส่งผลกระทบดีๆให้กับดวงชะตา ดังนั้นเนี่ย ในขณะที่ชีวิตมันโล่งอ่ะชีวิตมันโปร่งนะครับชีวิตพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ ชาวตุลนะครับใครที่ท้อแท้หมดกำลังใจทุกข์ใจหมดความสุขหมดความหวังหมดเงินหมดทองหมดความรักหมดอะไรทุกอย่างที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็เริ่มนะต้องเริ่มก่อนเริ่มจากตัวเราเองก่อนเริ่มเอากำลังใจกลับเข้ามาก่อนเริ่มฮึดสู้ก่อนพอเราเริ่มฮึดสู้นะเริ่มที่จะมีกำลังใจเกิดขึ้นจะกลายเป็นว่าอะไรเราก็เริ่มที่จะเข้าไปหานะ เข้าไปหาคนนู้นคนนี้เข้าไปพูดคุยเข้าไปเจรจาเข้าไปพบปะสังสรรค์นะครับจากที่เคยปิดตัวไม่เคยพูดอะไรมามีอะไรก็อึมครึมมีความทุกข์อะไรก็เก็บไว้ในใจก็เริ่มที่จะระบายนะอย่างระบายเนี่ยมีระบายให้ใครได้บ้างระบายให้สมมติมีหน้าที่มีทำงานอยู่นะมีปัญหาทางด้านการงานแล้วก็เข้าไปคุยเลย แต่รอหลัง7กรกฎาคมนะเข้าไปคุยกับหัวหน้างานนะครับเข้าไปคุยกับหัวหน้างานเลย ว่าปัญหาที่ผ่านมาเนี่ย มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วเรานะครับ อยากจะแก้ไขในลักษณะแบบนี้ไปนะแล้วก็อธิบายเขาไปนะครับพูดกับเขาไปรับรองได้ว่าผู้หลักผู้ใหญ่นะหัวหน้าต่างๆเนี่ยจะยอมรับฟังความคิดเห็นของดวงชะตาชาวตุลพอเริ่มยอมรับฟังเริ่มฟังความคิดเห็นเหมือนได้คุยอ่ะเหมือนได้ระบายกันออกไปเหมือนเปิดอกเปิดใจกันนะก็กลายเป็นว่ากลับมาคุยกันดีเจรจากันดีนะครับ มีแต่มันก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะเป็นไปในทางบวกอันนี้ก็คือข้อดีแล้วนะครับถ้าใครเคยมีปัญหานะกับคู่ครองคนรัก ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของบางอย่างที่มันไม่เปิดเผยมีคนใหม่เข้ามาคนเก่าอะไรเงี้ยนะต่างๆนานาวุ่นวายไปหมดนะครับ ก็ค่อยๆคุยกันไปนะครับรับรองว่าสิ่งที่ไม่ดีที่มันผ่านเข้ามาเนี่ยมันทิ้งออกไปแล้วมันหมดออกไปแล้วนะครับเรื่องร้ายๆจะจบลงไปนะครับแต่การจะจบลงไปเนี่ยก็อย่าเพิ่งอุ่นใจนะอย่าเพิ่งอุ่นใจไปนะครับถือว่าเป็นช่วงตั้งแต่7กรกฎาคมจนถึง1ธันวาคมใครอยากจะเคลียร์ใครอยากจะคุยชีวิตมันเริ่มต้นใหม่แล้วนะครับแล้วก็ รีบๆทำนะรีบๆทำสิ่งดีๆนะครับกลับเข้ามานะใครที่เราคิดว่าตัวเราทำผิดนะในบางกรณีนะซึ่งเป็นเปอร์เซ็นต์น้อยมากนะที่ชาวตุลจะทำผิด ถ้าเราคิดว่าเราทำผิดอะไรนะครับเราก็ไปกลับไปแก้ไขกลับไปปรับปรุงซะนะครับหลายๆเรื่องนะครับหลายๆอย่างมันก็จะกลับฟื้นขึ้นมานะครับมีทั้งเรื่องอะไรบ้างที่มันจะทยอยเข้ามาให้เห็นนะ ไล่ๆไปตั้งแต่7กรกฎาคมเรื่อยๆไปเนี่ยมีโชคดีนะมีโชคลาภมหาศาลนะครับใครไม่เคยเป็นเศรษฐีก็จะกลับมาเป็นเศรษฐีใครที่เคยเงินหมดไป เดี๋ยวอยู่ดีๆนะมีคน เอาทรัพย์นะมาช่วยนะเอาทรัพย์มาให้ทำให้ว่าหลายๆอย่างมันคล่องขึ้น นะครับทั้งเรื่องความรักเรื่องการงานเรื่องการเงินโอค่อนข้างที่จะเปิดโล่งไงเพราะมฤตยูเนี่ยปกติแล้วนะครับมายืนอยู่ตำแหน่งใดเขาจะยืนอยู่7ปีเต็มซึ่งใน7ปีเต็มนั้นนะครับก็จะแบ่งเรื่องนะแบ่งเรื่องมาทำลายเรานะในแต่ละอย่างที่แตกต่างกันออกไปนะครับซึ่งเรื่องร้ายๆเนี่ยนะครับก็คงจะผ่านพ้นกันมากันหมดทุกๆคนทุกๆท่านแล้วแหละนะแต่ว่า เดี๋ยวพอไปปลายปีระวังอีกนิดนึงนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยพอเข้าไปสู่ปีหน้าปี2566นะครับเรียกว่า มฤตยูนะครับขึ้นเรือนะหนีออกจากฝั่งเราไปแล้วนะหายไปจากชีวิตเลยนะครับลงทะเลหายไปไม่กลับมาอีกแล้วนะครับแต่ต้องเป็นปีหน้านะ ทีนี้มาพูดถึงว่าในปีปัจจุบันเนี่ยนะครับปลายปีนะจะมีเหตุการณ์อย่างไรนะครับเกิดขึ้นในดวงชะตาบ้างนะครับก็ต้องบอกว่า ในบางครั้งเนี่ยถ้าเราในช่วงจังหวะที่ดวงเขาเปิดนะเปิดให้เราเนี่ยตั้งแต่7กรกฎาคมเรื่อยไปจนถึง1ธันวาคมถ้าเรายังเคลียร์อะไรไม่ขาดนะเคลียร์อะไรมันยังคาราคาซังอยู่นะครับเคลียร์อะไรเหมือนแทงกั๊กอะนะเดี๋ยวปัญหาต่างๆนั้นจะทยอยนะครับกลับเข้ามาให้กับดวงชะตาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของปัญหาเรื่องความรักนะ ก็จะกลับมาทำให้เกิดความทุกข์ใจนะในดวงชะตาได้นะครับหรือยังหมายถึงนะครับในเรื่องของว่าหุ้นส่วนเนี่ยครับเวลาลงทุนทำอะไรกันนะครับบางครั้งเนี่ย เราไม่ควรที่จะไว้ใจใครนะครับเราต้องอาศัยความสามารถของตัวเองเป็นหลักๆนะถ้าเราหวังไปพึ่งใครเนี่ยนะครับมันอาจจะเสียหายได้นะครับอย่างเช่นในช่วงจังหวะที่ดาวมฤตยูโคจรออกไปนะตั้งแต่7กรกฎาคมจนถึง1ธันวาคมนะมีเกณฑ์ดีๆที่จะเริ่มต้นธุรกิจใหม่มีคนมาหุ้นใหม่นะมาร่วมกันใหม่อย่างเงี้ยนะครับทีนี้เนี่ยไอ้ช่วงจังหวะนี้นะพอดาวมันดีปุ๊บเราก็ทำรุ่งเรืองถูกไหมพอทำรุ่งเรืองเกิดความอะไรเกิดความประมาทนะสำหรับบางคนนะเกิดความประมาทเกิดขึ้น สัญญาไม่ดีบ้างนะปล่อยปละละเลยบ้างนะครับไม่เข้าไปเอาใจใส่เต็มที่เต็มกำลังพอปะละเลยไม่เอาใจใส่เต็มที่เต็มกำลังเป็นยังไงล่ะปลายปีนะมีเกณฑ์นะครับมีเกณฑ์ที่ไม่ค่อยดีเลยนะเกี่ยวกับเรื่องว่าหุ้นส่วนอาจจะแปรเปลี่ยนแปรผันไปนะประมาณนั้นนะครับรวมถึงว่าเวลาลงทุนอะไรไปยังมันต้องคงคอยติดตามนะไม่งั้นเดี๋ยวเรื่องร้ายๆนะจะกลับเข้ามา เรื่องของสุขภาพก็เช่นเดียวกัน มฤตยูเนี่ยเป็นตัวบ่งบอกนะครับ อาการเจ็บป่วยนะป่วยเรื้อรังป่วยลึกลับ นะครับป่วยแบบไม่เปิดเผยหาสาเหตุไม่ได้พอดาวโคจรออกไปนะบางคนใครบางคนเจ็บป่วยอ่อนแอดไม่ไปตรวจสุขภาพเนี่ยนะจังหวัด7กรกฎาคมถึง1ธันวาคมแล้วก็ไปตรวจสุขภาพของตัวเราซะ พอไปตรวจสุขภาพของตัวเราเป็นไงเดี๋ยวเรื่องร้ายๆนะครับที่บางอย่างมันไม่รู้สาเหตุเนี่ยกลับกลายเป็นรู้สาเหตุและรักษาทันรักษาหายนะ ซึ่งก็จะเป็นเรื่องดีๆนะครับแต่ถ้าใคร รู้สึกว่าตัวเองไม่โอเคนะแล้วก็ยังไม่ไปดูแลตัวเองนะไม่ไปตรวจร่างกายไม่ไปให้หมอเช็คนะครับ ปลายปีนะอย่างที่บอกไปว่าเดี๋ยวดาวมฤตยูท่านโคจรกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะปลายปีอาจจะนำเหตุร้ายนะครับเหตุไม่ดีกลับมาให้กับดวงชะตานะครับรวมถึงว่าบางคนป่วยอยู่แล้วไงบางคนป่วยอยู่แล้วเนี่ยนะพอช่วงดาวย้ายใช่ไหม7กรกฎาคมเลื่อนไปถึง1ธันวาคม เราก็เร่งดูแลตัวเองไงบางครั้งปล่อยปละละเลยยากินบ้างไม่กินบ้างลูกหลานเอายามาให้ไม่ใส่ใจไม่เอาใจใส่เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งไงมัวแต่เบื่อเซ็งอยู่นะโดยเฉพาะช่วงกรกฎาเนี่ยนะอารมณ์ไม่ดีเลยไม่อยากทำอะไรนะครับอยากให้คนมาเอาใจแต่พอเข้ามาเอาใจปุ๊บกลายเป็นว่า ไม่สุขอ่ะนะไม่สุขใจก็ยังหงุดหงิดอยู่ บางคนเคยทำเรื่องดีๆก็ลืมไปไงพอลืมทำเรื่องดีๆที่เคยทำมานะลืมทำวินัยนะตัวเองลืมไปนะครับเดี๋ยวเรื่องไม่ดีมันก็โคจรกลับเข้ามาได้นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับช่วงดาวเปิดนะ 7กรกฎาคมถึง1ธันวาคมอยากทำอะไรทำนะแต่ก็ขอให้มันเป็นเรื่องดีๆนะเพราะว่าพอทำเรื่องดีๆไปแล้วเนี่ย มันได้อะไรได้โชคนะได้เงินนะ โอ้รับรองได้ว่าเป็นหนึ่งในดวงเศรษฐีนะไม่เคยมีคู่มีคู่มีปัญหาเดี๋ยวก็ได้พบคู่พบเจอคู่เงี้ยนะครับก็ถือว่ามีแต่เรื่องดีๆกลับเข้ามานะครับในดวงชะตาทั้งสิ้นนะครับอย่างบางคนไม่เคยเดินทาง อยู่บ้านเบื่อๆทำงานเบื่อๆมานานแล้ว นะพอจังหวะช่วงดาวเปิดนะครับมีโอกาสเดินทางท่องเที่ยวนะมีโอกาสบินไปต่างประเทศไปแล้วไปเจอของดีด้วยนะ โสดๆอยู่เนี่ยนะครับไม่ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนนะครับมีเกณฑ์ดีพบเจอคนรักนะเข้ามาในชะตาชีวิตโดยบังเอิญนะไม่ว่าจะเป็นไทยเทศนะครับได้ทั้งนั้นนะครับก็ถือว่า ดวงมันเปิดอะไรก็ ฟ้าใหม่นะครับของดวงชะตาซึ่งพอเรารับเรื่องอะไรก็แต่ทั้งดีทั้งร้ายเนี่ยนะครับในช่วงปี65นะ7กรกฎาคมถึง1ธันวาคมเนี่ยเราก็จำไว้นะจำเป็นประสบการณ์ไว้อ๋อสิ่งดีๆเขาทำกันอย่างนี้เรื่องดีๆมันเกิดขึ้นแบบนี้นี่เองนะครับหรือว่าถ้าใครโดนผลกระทบร้ายๆนะเราก็จำไว้ว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้มันเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวพอปีหน้านะ ตั้งแต่1ช่วงปี66เป็นต้นไปแล้วกันนะครับ กลางสักประมาณสักเมษาไปเนี่ยนะมันก็จะมีแต่เรื่องดีๆนะครับโคจรกลับเข้ามาให้กับดวงชะตาแล้วนะแต่ระหว่าง1ธันวาน่ะ1ธันวาเรื่อยไปจนถึงสักเมษานั้นอันตรายหน่อยนะจะเดินทางที่ไหนไปแห่งไหนแห่งหนใดนะครับระมัดระวังนะครับระวังหุ้นส่วนมีเกณฑ์หักล้างนะเอาเรื่องเสียๆมาให้นะบางคนมาหุ้นส่วนหุ้นปากเปล่าพอมาถึงปุ๊บหนี้เต็มต้องไปช่วยเขาใช้ นะอันนี้ ก็ไม่ควรนะครับเพราะนั้นปี 2565 นี้นะดวงเปิดเตรียมตัวยิ้มรับนำจิตใจให้ดีนำสุขภาพใจให้ดีทำบุญทำทานแล้วชีวิตจะเปลี่ยนแปลงอย่างมหัศจรรย์ครับ
ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลาย ช่วยคุ้มโทษคุ้มภัยเกื้อหนุนให้ทุกๆลัคนาราศีร่ำรวยมั่งคั่งมีการเปลี่ยนแปลงไปเป็นเศรษฐีทุกคนทุกท่านเทอญ